นาโต้และตะวันตกวุ่นแล้วหัวหน้าวากเนอร์บินกลับรัสเซียด่วนประชุมลับปูตินตั้งอาวุธนิวเคลียร์รอและส่งสัญญาณบุกยุโรปจากกรณีที่เมื่อวานนี้ 6 กรกฎาคม 2566 อเล็กซานเดอร์ ลูกาเชนโกประธานาธิบดีเบลารุสเผยว่านายเยฟเกนี ปริโกชินหัวหน้ากองกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์กลับไปยังประเทศรัสเซียแล้วต่อมา Blockdit World Update ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีเมื่อเดือนมิถุนายน 2566 ที่ผ่านมาเบลารุสเป็นชาติพันธมิตรใกล้ชิดของรัสเซียทยอยเริ่มรับมอบอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธีของรัสเซียเพื่อยับยั้งตอบโต้ชาติตะวันตกจากความพยายามที่จะขัดขวางยุทธศาสตร์รัสเซียในการจัดระเบียบโลกใหม่หลายขั้วการติดตั้งครบทุกระบบที่คาดว่าราว 60 ระบบจะเสร็จสิ้นภายในสิ้นปี 2566 นี้ซึ่งล่าสุดประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ ลูกาเชนโกระบุว่าเราจะไม่โจมตีชาติตะวันตกด้วยอาวุธนิวเคลียร์ตราบใดที่พวกเขาไม่ก่อกวนเราแต่ถ้าวันใดพวกเขาแสดงท่าทีก้าวร้าวต่อเบลารุสการตอบสนองด้วยอาวุธนิวเคลียร์จะเกิดขึ้นทันทีบัดนี้ได้กำหนดอนุมัติเป้าหมายไว้เรียบร้อยแล้วที่สำคัญเขาบอกว่าเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2566 นายเยฟกินี ปริโกชินหัวหน้านักรบวากเนอร์ที่เคยจัดฉากก่อการรัฐประหารโด่งดังทั้งโลกเดินทางถึงเบลารุสตามข้อตกลงกับรัสเซียแต่ตอนนี้นายปริโกชินไม่ได้อยู่ในเบลารุสอีกต่อไปตอนนี้เขาอยู่ในนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กและต่อไปยังกรุงมอสโกโดยเขาตกลงที่จะพบกับปูตินและจะหารือเกี่ยวกับปริโกชินเขาเป็นอิสระอย่างแน่นอนและปูตินจะไม่กำจัดเขาแต่นักรบวากเนอร์จะยังคงอยู่ในเบลารุสต่อไปโดยจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของรัสเซียไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในเบลารุสหรือไม่ปริมาณเท่าไหร่เราจะดูแลพวกเขานักรบวากเนอร์มีข้อเสนอให้ส่งเครื่องบินรบรัสเซียบางส่วนไปประจำการในเบลารุสเป็นโอกาสที่จะสร้างความตื่นตระหนกให้กับประเทศย่านบอลติกสมาชิกนาโต้ให้หลอนตลอดเวลาเราไม่ได้สร้างค่ายใหม่ให้วากเนอร์แต่มอบค่ายทหารเก่าหลายแห่งที่ใช้ในสมัยโซเวียตให้พวกเขาแต่วากเนอร์มีวิสัยทัศน์เทคนิคที่แตกต่างในการตั้งค่ายแต่เขาจะไม่บอกใครเขาไม่เห็นว่าการปรากฏตัวของวากเนอร์ในเบลารุสเป็นความเสี่ยงต่อประเทศกองทัพเบลารุสสามารถรับประโยชน์จากความเชี่ยวชาญของวากเนอร์เครื่องบินเจ็ตธุรกิจของนายปริโกชินบินจากเบลารุสไปยังนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กจากนั้นเขาก็บินต่อไปมอสโกเพื่อประชุมลับกับรัฐบาลรัสเซียจากนั้นเขาก็บินต่อไปมุ่งไปทางตอนใต้แล้วก็บินไปทางเหนือของรัสเซียอีกครั้งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเผยกับผู้นำเอเชียว่าเหตุการณ์ดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าสังคมรัสเซียมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากกว่าที่เคยนายเดมิทรี เปสคอฟโฆษกของปูตินระบุว่าไม่มีความปรารถนาที่จะติดตามการเดินทางของปริโกชินการออกจากเบลารุสของเขาเป็นหนึ่งในเงื่อนไขของข้อตกลงเรื่องนี้ได้มีการพูดคุยหารือกันแล้วทั้งผู้นำรัสเซียและผู้นำเบลารุสมีรายงานว่าทางการรัสเซียได้คืนเงิน 10,000 ล้านรูเบิลหรือ 111.2 ล้านดอลลาร์และทองคำ 5 แท่งที่ถูกยึดได้ในนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กตามรายงานของฟอนตากาตำรวจได้มีการคืนเงินสดและทองคำน้ำหนักราว 3 ตันให้กับคนขับรถที่นายปริโกชินมอบอำนาจสำหรับนำไปจ่ายเงินเดือนให้กับนักรบวากเนอร์ของเขาและชดเชยแก่ครอบครัวของทหารรับจ้างนอกจากนี้นักรบวากเนอร์ก็ได้มีการออกปฏิบัติการในสาธารณรัฐแอฟริกากลางเพื่อช่วยเหลือนักธรณีวิทยาและคนงานชาวจีนที่ถูกโจมตีโดยกลุ่มก่อการร้ายโปรตะวันตกทั้งหมดถูกช่วยเหลือและอพยพไปยังเมืองหลวงเรียบร้อยแล้ววิเคราะห์ว่าหักปากกาเซียนทั้งโลกโดยเฉพาะบรรดาชาติตะวันตกผู้นำรัสเซียและหัวหน้านักรบวากเนอร์เล่นละครตบตาเคลื่อนย้ายกำลังนักรบและอาวุธไปเบลารุสได้แนบเนียนมากท่ามกลางน้ำตาตกของชาตินักเลงใหญ่ที่นำเงินส่วนต่างต้นทุนกับวางบิลค่าอาวุธยูเครนหล่นหายวับไป 6,200 ล้านดอลลาร์ฟรีๆกับฉากรัฐประหารในรัสเซียจู่ๆนักรบวากเนอร์ก็มีทุนในการระดมพลใหม่เตรียมบุกทางเหนือยูเครนโปแลนด์ลิทัวเนียลัตเวียนี่คือสัญญาณแรงชัดมากจากรัสเซียและเบลารุสที่ติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์รอไว้แล้ว